เปิดตำนานพระขุนแผนผงพายกุมาร รุ่นแรกสุดขลัง อิ่มบุญใหญ่บูรณะวัดศรีอุทุมพร หรือวัดวังเดื่อ วัดศรีอุทุมพร เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485 ด้วยบารมีของหลวงพ่อจ้อย จันทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาส และเกจิชื่อดัง ได้รวบรวมข้อมูลศรัทธา และชาวบ้านหาทุนทรัพย์มาดำเนินการ สมัยก่อนชาวบ้านมักเรียกว่า วัดวังเดื่อ วัดศรีอุทุมพร เลขที่ 89 หมู่ 9 บ้านวังเดื่อ ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นวัดในสังกัดคณะมหานิกาย ภาค 4 มีที่ดินในการจัดตั้งวัด เนื้อที่จำนวน 16 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวา มีอาณาเขตทิศเหนือยาว 96 วา จดถนนสาธารณะ ทิศใต้ยาว 96 วา ยาวจดลำคลองดงตะแวน ทิศตะวันออก ยาว 34 วา ยาวจดที่ของนายนำเหล่าเขตกิจ ทิศตะวันตก ยาว 94 วา ยาวติดที่ดินของนายกึ้น เกตวิริยการ แต่เดิมพื้นที่ตั้งวัดศรีอุทุมพร เป็นที่ราบลุ่ม สภาพแวดล้อมเป็นที่นา และหมู่บ้านล้อมรอบ อาคารเสนาสนะต่างๆ ประกอบด้วยพระอุโบสถกว้าง 8 เมตร ยาว 16 เมตร สร้างเมื่อพ.ศ. 2493 ศาลาการประเรียน กว้าง 22 เมตร ยาว 40 เมตร สร้างเมื่อพ.ศ. 2511 มีกุฏิสงฆ์จำนวนแค่ 4 หลัง วัดศรีอุทุมพร เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2485 ด้วยบารมีของหลวงพ่อจ้อย จันทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาส และเกจิชื่อดัง ได้รวบรวมผู้ศรัทธา และชาวบ้าน หาทุนทรัพย์มาดำเนินการ สมัยก่อนชาวบ้านมักเรียกว่าวัดวังเดื่อ ตามชื่อดั้งเดิม ที่ได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2494 มีพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษา ปีละประมาณ 13 รูป สามเณรประมาณ 4 รูป เมื่อคราวปกครองวัด หลวงพ่อจ้อยได้ซื้อที่ดินใกล้เคียงเพิ่มอีก 6 ไร่ 3 งาน 27 ตารางวา เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2539 ได้รับโฉนดที่ดิน เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2544 โดยท่านได้ทำนุบำรุงวัด และจัดสร้างอาคารเสนาสนะต่างๆเพิ่มเติมอีกมากมาย เช่นพระอุโบสถ ศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์ โรงเรียนพระปริยัติธรรม ศาลาธรรมสังเวช ฌาปนสถาน เมรุ หอสวดมนต์ หอระฆัง และในวัดนี้ ทางวัดได้จัดสร้างมณฑปและหอไตร โดยใช้งบประมาณ 12 ล้านบาทเศษ ภายหลังหลวงพ่อจ้อยละสังขารไปตามกาลเวลา พระอาจารย์สมศักดิ์ ปัญญาทโร หรือพระครูนิทัศน์ประชานุกูล ในฐานะศิษย์เอก เป็นเจ้าอาวาสปกครองวัด และเป็นเจ้าคณะตำบลหนองกรด เขต 2 ได้สืบสานเจตนารมณ์ ด้วยความหมั่นเพียร อาศัยสรรพวิชาที่ร่ำเรียนมา ปัดเป่าทุกภัยให้ญาติโยม ที่โด่งดังมากก็คือ เมตตามหานิยม ปากเป็นเอก เลขเป็นโท ใครไปหาท่าน ท่านเป่ากระหม่อม เจิมแป้งมงคล รดน้ำมนต์ เจิมรถยนต์ ล้วนประสบความสำเร็จในชีวิต เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกวันนี้ อาจารย์สมศักดิ์ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการต้อนรับญาติโยม และสาธุชนที่หลั่งไหลไปกราบไหว้สักการะแน่นขนาด ส่วนใหญ่เป็นนมัสการขอพร ดูฤกษ์ดูยาม ตรวจดวงชะตาราศี เสร็จแล้วมักจะแวะไปขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทองที่อยู่ภายในวัด ซึ่งเพิ่งไปอัญเชิญมาจากใต้น้ำ ทำให้บรรยากาศที่ใกล้วันประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาล จึงคึกคักเป็นพิเศษ พื้นที่จอดรถราในวัดคับแคบไปโดยถนัดตา โดยพระอาจารย์ไม่ได้บอกใบ้หวยให้แก่ใคร ท่านว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ใครทำบุญมาก สิ่งดีๆก็ย่อมได้ผลตอบแทน ใครบุญน้อยก็อย่าเพิ่งท้อถอย มันสร้างกุศลผลบุญ ทำฐานมากๆ ไม่นานก็จะเห็นผลเอง เดี๋ยวนี้บุญกรรมเห็นทันตา เนื่องจากเสนาสนะในวัดศรีอุทุมพร หรือวัดวังเดื่อ ยังต้องบูรณะ และก่อสร้างเพิ่มเติมอีกหลายแห่ง ขณะนี้ทุนทรัพย์ขาดแคลน พระอาจารย์สมศักดิ์ จึงจัดสร้างขุนแผนผงพายกุมารรุ่นแรก ให้ญาติโยมทำบุญบริจาค บูชาตามกำลังศรัทธา ใช้มวลสารอาถรรพ์ผงเถ้ากระดูกทารกเพศชายวัย 9 เดือน ฝังในป่าช้าเป็นเวลา 9 ปี ทำพิธีบัตรพลีขอขมาแล้ว นำมาบดเป็นผงพรายกุมาร ผสมผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงว่านมงคล108 ผงเก่าของหลวงพ่อจ้อย สมัยยังมีชีวิตอยู่ คลุกเคล้ากัน กดพิมพ์เป็นพระขุนแผนตามตำราโบราณ จารย์ทำพิธีปลุกเสกเดี่ยว ในวันอังคารแรม9ค่ำเดือน 8 เวลา 19 นาฬิกา ในวันที่ 19 สิงหาคม 2557 ที่ผ่านมา ถือฤกษ์เลข 9 หมายถึงเจริญก้าวหน้าทุกสิ่งอย่าง ทำสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย วัตถุมงคลรุ่นนี้ ประกอบด้วยกุมารโลหะ ขนาดตั้งบูชา 5 นิ้ว สร้างจำนวน 579 องค์ พระขุนแผนผงพรายกุมาร พิมพ์ใหญ่ สีขาว สร้างจำนวน 1,250 องค์ พิมพ์ใหญ่สีแดง สร้าง 1,250 องค์ พระขุนแผนผงพรายกุมาร พิมพ์เล็ก สีขาว สร้าง 1,250 องค์ พิมพ์เล็กสีแดง สร้าง 1,250 องค์ และขนาดจิ๋ว ใส่ขวดเลี้ยงด้วยน้ำมันจันทร์ ว่ากันว่า ใครนำกุมารทองนี้ไปบูชาวิเศษยิ่งนัก ช่วยดูแลปกปักรักษาบ้านเรือน และเกื้อหนุนดวงชะตาเจ้านาย มิให้ตกต่ำเลย หรือจะพกติดตัวก็ดีไม่แพ้กัน หากจะเดินทางไปไหนมาไหน ไม่ว่าจะออกจากบ้าน หรือทำธุรกิจค้าขาย เจรจาค้าความ เข้าหาเจ้านาย คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ท่องนะโมครบ3จบ แล้วว่าดังนี้ สุนะโมโล สุนะสานัง นัสเนจิตตัง ปิยังมามะ แล้วขึ้นคอติดตัว โชคลาภเงินทองจะไหลมาไม่ขาดสาย ผู้ใหญ่รักใคร่เมตตา ยอดเยี่ยมยิ่งนัก สิ่งที่หวังล้วนสมมาตรปรารถนา ปาฏิหาริย์ในอดีต ของหลวงพ่อจ้อยจันทสุวรรณโน เรื่องราวนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณตามหาฉาย ซึ่งในสมัยหนึ่งได้เคยบวชเรียน และได้ย้ายไปอยู่ที่วัดระฆัง จนสอบได้ปริญญาธรรม5ประโยค และเป็นรุ่นพี่ของหลวงพ่อจ้อย ในปัจจุบันนี้คุณตามหาฉายก็มีอายุ 94 ปีแล้ว ท่านเคยได้เล่าให้พระอาจารย์สมศักดิ์ฟัง เมื่อ10 กว่าปีก่อนที่แล้ว สมัยก่อน ขณะที่หลวงพ่อได้ทำการสร้างอุโบสถอยู่นั้น ยังไม่มีเงินเท่าไหร่นัก หลวงพ่อกับไวยาวัจกร และทายก ซึ่งมีทายกสุวรรณเกียรติสุวิทย์ ทายกทิม ทายกขัน ทายกจ้อย ทายกซิ้ว ได้นำใบโฉนดที่นาของทายกซิ้วไปจำนองเอาไว้ และนำปัจจัยมาสร้างอุโบสถก่อน ทางหลวงพ่อจะหามาใช้ทีหลัง ต่อมาเมื่อเวลาเนิ่นนานผ่านไป ปรากฏว่า ทายกเหล่านั้นได้กลุ้มใจกันว่า หลวงพ่อจะหาเงินมาไถ่ถอนที่นา ที่นำมาจำนองไว้ไม่ทันตามกำหนด เพราะจวนจะถึงกำหนดอยู่แล้ว ทายกเหล่านั้นจึงพากันไปปรึกษาหลวงพ่อจ้อย เพราะเห็นว่าหลวงพ่อยังนิ่งเฉยอยู่ไม่กระตือรือร้น เมื่อหลวงพ่อได้ยินทายกมาถามท่าน ท่านก็ตอบกับทายกกลับไปว่า ไม่ต้องอุทธรร้อนใจไปหรอก เดี๋ยวก็มีคนมาช่วย เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ทายกก็ได้พากันกราบนมัสการและก็ลาท่านกลับไป ซึ่งในขณะนั้นหลวงพ่อจ้อย ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และเคร่งในการปฏิบัติมาก ท่านจึงได้เข้ากรรมฐานอยู่เป็นเวลา9วัน9คืน ในกุฏิเล็กๆอันสมถะ ที่ปลูกอยู่ตรงใต้ต้นมะขาม ที่ท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ได้ปลูกอยู่ทุกวันนี้ โดยที่ท่านไม่ได้ฉันข้าว และไม่ได้ติดต่อกับผู้คนภายนอก เป็นเวลา9วัน9คืน ตลอดเวลาเข้ากรรมฐาน หลังจากนั้น พอถึงกำหนดท่านก็ออกจากกรรมฐาน ก็ได้มีญาติโยมคนหนึ่ง ชื่อโยมสนอก้อนทรัพย์ ได้เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อจะมากราบนมัสการหลวงพ่อจ้อย เพื่อจะขอให้ท่านรดน้ำมนต์ให้ หลวงพ่อจ้อย ก็ได้ให้โยมสนอนั้น อธิษฐานก่อนรดน้ำมนต์ โดยนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดา แล้วท่านจึงรดน้ำมนต์ให้ ด้วยน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ จากนั้น โยมสนอก้อนทรัพย์ก็ได้ลากลับไป ก่อนจะกลับนั้น โยมสนอได้กล่าวกับหลวงพ่อจ้อยว่า ถ้ากระผมกลับไปขายที่ดินได้ ผมจะกลับมาสร้างกุฏิถวายให้หลวงพ่อจ้อย และช่วยหลวงพ่อในการสร้างโบสถ์ และหลวงพ่อยังเป็นหนี้ในการเอาโฉนดของทายกไปจำนองอีกจำนวนเท่าไหร่ ผมจะกลับมาทำการไถ่ถอนที่นาทั้งหมด ขอให้ผมได้สำเร็จก็แล้วกัน หลังจากนั้นไม่นานประมาณ1อาทิตย์ โยมสนอ ก็ได้เดินทางกลับมาที่วัดอีกครั้ง พร้อมกับบอกหลวงพ่อด้วยความดีใจว่า ผมสามารถขายที่ดินได้แล้ว ที่ผมกลับมาครั้งนี้ ผมจะกลับมาสร้างกุฏิให้หลวงพ่อ พร้อมกับจะไถ่ถอนที่นาทั้งหมดที่หลวงพ่อเป็นหนี้อยู่ ซึ่งก็เป็นที่อัศจรรย์ใจสำหรับทายกทั้งหลาย พอที่นาได้ไถ่ถอนทันพอดี เหมือนกับที่หลวงพ่อกล่าวเอาไว้ เบื้องต้นว่าจะมีคนมาช่วย เหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเหล่านี้ก็ผ่านไปเป็นเวลา50กว่าปีแล้ว นี่แหละครับ คือบารมีของพระสุปฏิปันโน คือพาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องโฆษณาแต่อย่างไร เพียงแต่นำมาเล่าสู่กันฟัง เท่าที่เขียนมานี้ จะเห็นได้ว่า มิใช่หลวงพ่อท่านจะมีบารมีแค่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น แต่ท่านมีมาตั้งแต่อดีต เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครรู้ เมื่อท่านผู้ฟังได้รับฟังแล้ว พิจารณาก่อน อย่าเพิ่งเชื่อเรื่องราวเหล่านี้ เพียงแต่เอาไว้เล่าสู่กันฟัง เพื่อเอาไว้เป็นปฏิปทา เหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้ เชื่อว่าเกิดจากอภินิหารของหลวงพ่อจ้อย จันทสุวรรณโน และปรากฏขึ้นบ่อยครั้ง หนังสือพิมพ์เคยลงข่าวอยู่เสมอๆ แต่ข้าพเจ้าไม่สามารถนำมาเขียนได้ทั้งหมด เพราะเวลาจำกัด ติดต่อสอบถามหลักฐาน ทั้งตัวบุคคล และเอกสารอ้างอิงที่เชื่อถือได้ มาเขียนให้สมบูรณ์ ไม่ได้เท่าที่ควร อาจจะเกิดผลเสียหายขึ้นได้ในภายหลัง หากท่านผู้ใดมีประสบการณ์ เกี่ยวกับอภินิหารของหลวงพ่อจ้อย จันทสุวรรณโน วัดศรีอุทุมพร กรุณาเขียนเล่าส่งไปถึงท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ ปัญญาธโร รองเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพรก็ได้ จะได้รวบรวมไว้ และจัดพิมพ์เพื่อเป็นวิทยาทานในโอกาสหน้าต่อไปด้วย จักเป็นพระคุณยิ่ง ขอกราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ